วางจากหน้าร้าน นี่เราก็เข้าสวนเราต่อนะคะ สวนข้างบ้านค่ะ สวนข้างบ้าน ใบนางลัก นี่ ใบนางลักสวยๆค่ะ ใบนางลักสวยๆเนี่ย พรุ่งนี้ได้ออเดอร์แล้วค่ะ พรุ่งนี้ได้เวลาเก็บนางลักส่งร้านแล้วค่ะ ออเดอร์พรุ่งนี้ กำลังงามกำลังสวย ขายของไปด้วยทำสวนไปด้วย เหลือจากกินก็ได้ขายค่ะ ไม่ได้ฉีดสารเคมีเลยสักนิดนะคะ ก็ ใบเขาก็จะสวยแบบธรรมชาติอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ วันก่อนเราก็มาพรวนดินให้ นี่ค่ะ สวยไหมคะทุกคน ใบนางรักสวยๆ ไหนใครได้เห็ดคะ ใครได้เห็ดก็นี่เลยนี่เลยนี่เลย ใบนางรักสดจากต้นนะคะ สดจากสวนค่ะ